กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อแดงครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแดงนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับแล้วก็มีวิชาอาคมนำครับ เอฟ ซี ไปขอเอาน้ำปลาซ่ามองไรเข็ดไหลขวางนี่พ่อแดงนี่บุกมาเบิดครับท่านผู้ชมเนาะยังเทื่อผีก็ให้ถืกยังเทื่อก็ให้แม่นครับท่านผู้ชมแต่งวดนี่ครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแนวทางเด็ดๆครับพ่อแดงของเฮานี่มีเจ้าปู่ด้วยครับท่านผู้ชม เจ้าปู่เพิ่นสงสารครับท่านผู้ชมเนาะเป็นคนหาเช้ากินค่ำครับ เอฟ ซี ขุดกะปูขายเก็บผักขายเก็บผักมากินครับแล้วก็เจ้าปู่เพิ่นเห็นแบบนี้แล้วเพิ่นสิโตนพ่อแดงครับเพิ่นมาฮ้องบอกเลขสามตัวเด็ดๆครับงวดนี้สิเป็นตัวไหนครับพ่อแดงนั่งถ่าอยู่ห่มขามครับไปถามกันครับว่าเจ้าปู่มาบอกสามตัวนี่เป็นตัวไหนครับครับสวัสดีครับพ่อแดงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะ พ่อแดงฝันดีอีกแล้วครับ เอฟ ซี บอกสู่ฟังนะครับพ่อแดงฝันแนวไหนครับ
อันฝันว่าอั่นเจ้าปู่
ครับ
ผีอันเจ้าปู่เพิ่นมาหาผม
ครับ
อันเพิ่นย่างมาใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้นผ้าแพรผาดบ่า
ครับ ครับ
มาเอาเด้อว่าซั่นมาหยังบ่เพิ่นมา
ครับผม
ที่เพิ่นก็ถามผมว่ามานั่งหยังอยู่นี้โพนนี้นะว่า
ครับ
ผมก็เลยว่า โอ้มาหาเจ้าปู่ตัวหาตัวดีนำเจ้าปู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอ้าสิให้บาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คิดเบิ่ง
อัน
คิดเบิ่งดีๆแล้วว่า
ไปนั่งขอกับเจ้าปู่บ่ครับนี่
ครับผม
แม่นฝันหรือบ่ฝัน
ฝันครับ
ฝันว่าไปนั่งขอเอาเลขกับเจ้าปู่
ครับ
ห่วยคือสร้างว่าแต่บาดนี่ฝันมื้อใดพ่อแดงครับ
ขึ้นมื้อคืนบ้านนี่ครับ
ครับผม
เพิ่นก็มาบอกผมเองน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยมาถามผมว่าไปนอนหยังโอ้ไปนั่งหยังอยู่โพนว่าซั่น
ครับ
โอ้ก็ไปหาเจ้าปู่ตัวว่าซั่น
ครับ
เฮ็ดจั่งใดว่าซั่นเจ้าปู่ผมก็ทุกข์ก็ยากว่าซั่นขุดกระปอกกระปูขายว่าซั่นพอได้ซื้อกินว่าซั่นแต่ละมื้อว่าซั่น
ครับ ครับ
ปะเจ้าปู่ก็บ่มีแนวสิสิบอกแล้วล่ะว่าโอ้ให้เดี๋ยวให้ข้อยคิดเบิ่งก่อนจะข้าวว่าซั่น
ครับ
เจ้าปู่ก็เลยเอาผ้าแพรผาดบ่าให้ผม
ครับผม
เอามัดหัวให้แน่ว่าซั่น
ครับ
มัดหัวไผล่ะให้เจ้าปู่นี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยได้มัดให้
มัดหัวเอาผ้าแพรมัดหัวให้เจ้าปู่
ครับผม
ครับ
มัดให้มานั่งพ่อข้าวว่าซั่นเอาน้ำมากินแหน่เพิ่นว่าผม
ครับผม
ก็เลยเอาน้ำให้เพิ่นกิน
ครับผม
เอาน้ำหยังล่ะเจ้าปู่ว่าซั่นโอ้น้ำเปล่าเฮานี่ล่ะว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยเอาให้ขวดหนึ่ง
ครับ
มื้อเช้านี่ผมก็ใส่บาตรให้
ครับผมอืม
ก็เลยเอาน้ำให้บาตรไปขวดหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเทให้เพิ่นกินน้ำ
ครับผมอืมหยาดน้ำให้เพิ่นนำ
นะครับ ครับผม
ครับ
คือเพิ่นมาขอนะครับ
โอ้ครับเพิ่นมาขอ
ครับ
ครับผม
บัดนี้เพิ่นว่าอู้ข้อยก็บอกเจ้าคักแล้วเด้อว่าซี้
ครับ
เจ็ดสองแปดเด้อว่าซั่น
เจ็ดสองแปด
ครับ
ครับผม ตรงกันกับหม่องผีอยู่โพนนี่ตัวไปนั่งเอาเลขนี่ตัวครับพ่อแดง
ครับผม
อืมโอ้ขนคิงลูกหยาบๆเลยครับ เจ็ดสองแปด
ครับผม
อืม ครับผม สองตัวล่ะครับบาทนี่พ่อแดง
ของผมเจ็ดห้าครับ
สองตัวนี่เจ็ดห้า
ครับ
ครับป๊าดโถสองตัวเจ็ดห้าเนาะ
ครับผม
ครับผม จังไดอีกบาทนี่ครับพ่อแดง
เพิ่นก็เลยบอกผมว่าเมือกันเด้อเพิ่นว่า
ครับผม
ผมก็เลยว่ายกมือใส่หัวผมก็ไปซะครับว่าซั่น
ครับ
ปู่เอ้ยมื้ออื่นผมสิเฮ็ดให้ดอกว่าซั่น
ครับ
ผมก็เลยเฮ็ดให้เพิ่น
ครับเฮ็ดหยังล่ะครับพ่อแดง
เอาน้ำให้เพิ่นครับ
อืม เอาน้ำให้เพิ่นเนาะ
ครับ
อุสาธุสาธุครับเจ้าปู่เนาะ
ครับ
ครับ เอาขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงแนวใดอีกครับ
เบิดอะครับ
เบิดซ้ำนี่
ครับผม
อืม ครับผม ขอให้มีโชคครับ เดี๋ยวสิจดตัวเลขของพ่อแดงไว้แคปหน้าจอครับผม เอฟ ซี เลขขึ้นอยู่ในฝ่ามือกับสองเจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
สองเจ็ดแล้วก็กับเจ็ดห้านี่ก็ตรงกันเนาะกับเจ้าปู่มาบอกครับเอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขของพ่อแดงครับ มีเทวดามาบอกบ่ครับ
บ่ครับ
อืม
ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยลงมาหาผมครับ
บ่ค่อยลงมาหา
ครับ ผมบ่ทันได้อธิษฐานหาเพิ่นจักเทื่อนะครับ
โอ้ ให้พ่อแดง อันจุดดอกไม้ธูปเทียน เก็บดอกไม้ธูปเทียนบูชาเพิ่นนี่เด้อครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกับทีมงานสิมาถามอีกครับ
ครับผม
ครับผม ขอบคุณครับพ่อแดงขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ับ
พ่อแดงขอบคุณ
ผม ครับผม
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ
ค่ะ
ไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของพ่อแดงครับ เลขสามตัวเป็นเจ้าปู่มาหาครับท่านผู้ชมเนาะมาบอกเลขแล้วครับสิให้โชคใหญ่ครับ เอฟ ซี เห็นพ่อแดงนี่ลำบากหลายครับ หาขุดกะปูขายครับเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานครับ เอฟ ซี เนาะบอกสามตัวแข็งๆครับเจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดครับก็ตรงกันกับผีอยู่โพ้นผีสิงครับท่านผู้ชมเนาะนี่ล่ะครับอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่หม่องเดียวกันก็ได้ครับมาหามาย่ำตัวเลขอีกครับเป็นตัวเลขชุดเก่าตัวเดิมครับแล้วก็เห็นเลขขึ้นอยู่ในฝ่ามือครับท่านผู้ชมสองเจ็ดสองเจ็ดไปเผาถ่านอยู่กลางทุ่งนาครับแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดห้านี่ก็ตรงกันกับเจ้าปู่บอกครับ เอฟ ซี นอนเคือบรับไปอีกได้ครับบัดนี้ฝันอีกครับท่านผู้ชมฝันเห็นผีพ่อเฒ่าผีพ่อเฒ่าครับมาขอกินเหล้าขาวสี่สิบดีกรีครับ เอฟ ซี เนาะบ่าวแอมเราทงนี่แปลให้ทันทีครับสี่ศูนย์สี่ศูนย์ครับเนาะแล้วก็ผีพ่อเฒ่าบอกเลขนี่สี่ เก้าสาม สี่เก้าสาม ครับ มาล่าสุดเจ้าปู่ล่ะครับ เจ็ดสองแปด ครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อแดงฝันแม่นครับ เอฟ ซี อาจารย์ตัวครับนี่เพิ่นเป็นอาจารย์มีวิชาอาคมครับท่านผู้ชมเนาะ ติดตามหลวงปู่ไปเอาเลขอยู่ในป่าสาลึกก็มีครับท่านผู้ชม หรือว่าไปเฮ็ดเอาไปขอทำพิธีขอเอาครับกระถือกมาหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะถือกแน่บ่ถือกแน่ก็ปนกันไปครับ เอฟ ซี งวดนี้เป็นเจ้าปู่กับความฝันแล้วก็ไปนั่งเอาอยู่ในโพนมันตรงกันครับเลขอยู่โพนกับเจ้าปู่นี่ตรงกันครับ เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับคันถามมักเลขชุดนี้ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่ครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปใส่ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอดมานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ